เรา
อันดับแรกก่อนจะคว้านเราต้องทำความสะอาดตรงนี้ก่อน
เออ
โอเค
มันจะถ้ามันมีสองชั้นเราต้องทำตรงนี้สะอาดด้วย ตรงนี้ทำให้สะอาด
เพื่อไม่ให้มันพลิก
มีเศษมันจะดิ้นได้
ดิ้น
ทีนี้เราก็เห็นไหมมันขึ้นเราก็ต้องเอากระดาษทรายขัด หน้าแปลนให้มันละเอียดก่อน เราก็ขัด
ทำความสะอาดก่อน ตอนแรกเราขัดหน้าแปลนให้เรียบครับ โอเคทั้งบนด้านล่างไหม
เอาแค่นั้นผมว่าอะไรครับพวกผมคว้านหน้าแปลนผมกลับหน้าลง
อ๋อไม่ถึงว่าคว้านเอา
ถ้า
คว้านด้านนี้ใช่ไหม
ใช่ถ้าคว้านข้างด้านบนเราก็ขัดด้านล่างให้มันสะอาดขูดประเก็นขูดอะไรให้มันสะอาด
ตอนนี้คือจะเอาอันนี้ลงล่าง
ใช่เพราะว่าบางครั้งลูกค้ามาเขาประเก็นเขาไม่ขูดเขาอยากใช้ประเก็นเดิมเราก็ต้องขัดด้านนี้ เพราะด้านนี้มันไม่มีประเก็นเราต้องทำความสะอาด
อ๋อ ถูกต้องถูกต้อง ก่อนที่เราจะคว้านเราต้องทำความสะอาดบริเวณนี้บริเวณนี้คือบริเวณที่อยู่จะคว่ำลงนะครับคว่ำลง โอเค
แต่ถ้าสูบก่อนตัวนี้มันอยู่50.5 50.5อ่านเป็นตัวหนอกเวอร์เนี่ย
เป็น
50.5 5ตรงปุ๊บ รถลูกสูบมันก็จะขยับไซส์ไปเรื่อยไซส์25ไซส์50ไซส์75ไซส์100ไซส์150 200 250ไล่ไป50ก็คือครึ่งมิล
สมมุติว่าเดิม standard เราเอาลูกสูบขนาด 0.50 0.25
0.25เราตั้งคว้านเราจะตั้ง
สมมติ
0.25 เลยไม่ได้
ไม่ได้ต้องตั้ง
เราต้องเผื่อขัด ก็จะเป็นประมาณผมเหมือนเครื่องคว้านแต่ละตัวจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ช่างเหมือนกันว่าจะลบเขาจะขัดเยอะขัดมากขัดน้อย บางคนมีดไม่คมมีดไม่สวยเขาก็จะคว้านเผื่อเยอะเพื่อขัดให้มันสวย
คว้านเผื่อเยอะคืออยากให้ถึง 0.25
ใช่ก็คือเหมือนผมจะลบ3ลบ4ลบ3ลบ4ก็จะคว้าน52.2122ประมาณนี้ แต่ถ้าจะคว้าคนเขาเผื่อเยอะบางเครื่องไม่เหมือนตัวไม่เหมือนกันอีกตั้งไมโครไม่เหมือนกันอีกบางคนก็ตั้งเป๊ะ ตั้ง50 50.5ก็คือเขาเผื่อไว้ในไมโครเวลาตั้งมันตั้งเผื่อได้ มันแล้วแต่เครื่องแต่ละตัว
ครับ
แต่ส่วนมากก็จะเซตศูนย์ไว้ตลอด เซตศูนย์ไว้ตลอดสมมุติว่าจะตั้ง 50.5 ตัวนี้50 50.5เนาะจะตั้งไปไซส์100
ตอนนี้วัดได้เท่าไหร่นะ
50.5
50.5เรา
จะไป51
ต่อไป51
เพราะว่าถ้ามันอย่างนี้เนี่ยมันกินไม่หมดเนี่ย ถ้าเราตั้ง 50.75 เนี่ยมันก็ไม่โดนมันกินไม่เท่ากันเพราะมันมาฝั่งนี้เยอะฝั่งนี้ก็จะไม่หมด
มัน
เราต้องเผื่อไปไซส์หนึ่งก็จะเป็น51มิล เราก็จะตั้ง 50.9 9เท่าไหร่
เมื่อกี้เท่าไหร่นะ
50.5
50.5 50.5 มิลลิเมตร
ใช่ ใช่
เราต้อง
ตั้งไปมันจะตั้ง51ใช่ไหมแต่ต้องเป็น
50 จุด
9 98 97ประมาณนี้เนี่ยเราลองตั้ง
เพื่อให้มันได้51
ใช่ใช่เพื่อเราเผื่อขัด
เพื่อขัดโอเคเข้าใจ
นี้จะเป็นปลอกนำศูนย์เฉยๆนำล็อก
บอกนำศูนย์
เวลาเราตั้งมันจะได้ง่าย
นำศูนย์ก็คือไม่ให้มันเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวา
ตัวนี้มันจะ
อันนี้คือตัวนำศูนย์นะครับ ใช่ใช่ใช่
แต่ตัวนี้จะไม่ละเอียดพอ
พอตั้งศูนย์เสร็จแล้วเราก็ล็อก
ล็อกครับ
ล็อก ล็อกเสร็จร้อยแล้วแต่ก็ยังไม่ละเอียดหรอก
ยังไม่ละเอียด
แค่คร่าวๆ
คร่าวๆแต่เราการคว้านมันจะผิดพลาดไปไม่ได้เพราะว่ามันเผื่อมันเบี้ยวมันเอียงเราก็ต้องให้มันละเอียดเราก็ต้องใช้
เนี่ยตัวนี้เราหายนี่
เดินเกต
เนี่ยตัวเนี้ย
ขา
ขาตั้งเนี่ยตัวเนี้ย
ใส่เข้าไป
ใส่ไปปั๊บเราก็ดู
เราก็ต้องเอาลงเข้าไปปุ๊บให้มันอยู่ในปลอก
อยู่ในปลอก
ปึ๊บ
โอเค
เราจะหมุนดูว่าติดอะไรไหมเผื่อบางตัวเวฟ125มันมีหลบปลอกเข้าไปเราก็ต้องให้ต่ำกว่า หมุนดูแล้วไม่ติดอะไรแล้วก็เปิดเครื่อง
เปิดเพื่ออะไรอ๋อ
เปิดเครื่อง ตั้งศูนย์
ตั้งศูนย์ก่อน
แล้ว เราเปิดนะมันไม่ตรง
อ๋อไม่ตรง
ใช่เนี่ย
มันเรียงอยู่
1 จุด 2 จุดนี่ก็
เราต้องทำให้เข็มมันนิ่งใช่ไหม
ใช่เรา
อ๋อ
แล้วก็ปลดล็อก
ปลดล็อกตัวนี้
ปลดล็อกตัวนี้
ครับอ๋อเข้าใจแล้ว
นี่ขยับนี้
ขยับเพื่อให้เนี่ยนี่จุดประสงค์คือให้มันนิ่งตอนนี้มันดิ้นอยู่
มันดิ้นนะแล้วก็ตั้งให้มันนิ่ง
ตั้งให้มันนิ่ง หมุนทางซ้ายและขวา
ใช่ตัวที่โรงเรียนก็จะตัวใหญ่เหมือนกัน
ได้
แกน x แกน y เหมือนกัน
โอเคเข้าใจละ
แต่ทีนี้
ตอนนี้มันดิ้นอยู่นะครับ ได้แล้วเกือบได้แล้ว เนี่ยเราต้องปรับตรงนี้นะครับตรงนี้ซ้ายและขวาเลยหน้าและหลังตรงนี้นะครับ ตรงนี้
ก็คือขยับเต็มที่ได้ไม่เกิน 0.05 แต่ว่าถ้าให้มันนิ่งเลยก็ดี ถ้าเผื่อหน่อยก็2จุดแต่ตัวนี้เนื่องจากคว้านมาแล้วแล้วมันไม่กลม ก็อยู่ได้ประมาณนี้
อ๋อโอเค
แล้วเราก็ปิดเครื่อง
ครับ
แล้วก็ถอดออก
ถอดออก อันนี้คือตัวตั้งศูนย์ตั้งให้มันเที่ยง
เราก็ตัวนี้ต้องเปลี่ยนมีดก่อนมีด taper
เปลี่ยนมีด
นี่มีดทำ taper มันจะเป็นอีกอย่างครับ เพื่อให้ใส่แหวนง่าย
อันนี้ก็ใส่มีดนะครับ
มีดคว้าน
ใส่สปริง
ดันออกมา
ปล่อยพอรวมก่อนไหม
ยังครับต้องตั้งไมโครก่อน
ตั้งไมโครอีก
ใช่
เนี่ยตัวเนี้ย
ผ่านไมโครเป็นเนาะ ตัวนี้ก็ปกติครับไมโครปกติความละเอียด 0.01 มันก็จะมี50 51 52 53 54 55ตัวนี้4ขีดละ 0.01 ตัวนี้อยู่ประมาณถ้าอย่างนี้ก็จะเป็น50มิลใช่ไหมเราตั้ง51
เมื่อกี้มัน50.5
ใช่ตอนนี้เราจะตั้ง51
51เลย
ตอนนี้เราไม่รู้ว่ามีดเราอยู่เท่าไหร่ เราขึ้นก่อน
ตั้ง51
ใส่มีดเข้าไป ใส่ให้สนิทครับ
อ๋อทำสวมนู้นแล้วก็ตั้งไปที่
ก็หันลงนิดนึง ใส่มีดเข้าไปให้มันสุด ให้มันปึ๊บชนเฉยๆตอนนี้50.2425
เราเอาตั้ง51
ตอนนี้ใช่
เลยว่า 50.9 ไหมที่เราคุยกันเมื่อกี้น่ะ
ใช่ของผมจะเป็น 50.7 ครับ 50.97
97
เพราะผมเผื่อขัด3
เผื่อขัด3
ใช่เพราะว่าถ้าเผื่อยิ่งเผื่อเยอะยิ่งขัดเยอะ
ขัดเยอะ
เสื้อก็จะบวมจะเบี้ยวด้วยมีผลตอนขัดครับ แล้วก็จะขัดน้อยเป็นดีที่สุดครับ
ครับ
ผมอยู่ประมาณนี้
ไปคว้านได้เลย
แล้วก็เช็คทีนึงจริงไหม
โอเค
ปึ๊บใช่ไหม
อืม
ปึ๊บโอเคถอดออกมา
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แล้วก็ขึ้น
เนี่ยเริ่มที่จำได้แล้วเพราะว่าครูเคยทำมารอบหนึ่งแล้ว
แล้วก็ ที่เราตั้งศูนย์ไปแล้วก็ใส่ลงไป
<laughs>
เกียร์ก็จะหมุนมันก็จะเป็นออฟ
ต่อไปก็คว้านได้เลย
ฟันได้เลยปึ๊บ ก็กินแล้วก็เปิด auto
เดี๋ยว auto
แต่ตัวนั้น auto ก็อยู่ด้านข้างหรือเปล่าหรืออยู่ตรงไหนจำไม่ได้แล้วต้องเข้าไปดู
เอาไปดู
ก็จะทำหน้าที่ของมันไปพอเสร็จแล้วก็ปิดหมุนขึ้น
พอสุดแล้วก็คือจบเลยเราไปคว้านไปขัดต่อ
ไปขัดต่อใช่ครับแต่ผมเอาเสื้อผมมาผัดให้ดูใส่ลูกจริงมันจะเป็นยังไง
โอเค ตอนนี้ก็กำลังคว้านลงนะครับ
รับเด็กฝึกงานครับ
รับนะ
ใครอยู่แถวนี้
ใครอยากมาฝึกงานตรงนี้ก็มาได้เลยนะ <laughs> ตอนนี้คือมันสุดแล้ว
ใช่ครับเราก็ปิด
มันสุดเพราะอะไร มันไม่ได้ยังไม่ได้ชนนี่เลย
ผมกดนี่ไงมันไม่หล่นมันก็ลง
อ๋ อ
เราปิด auto มันตัวนี้ถ้าเราไม่ดูเครื่องมันก็จะ auto
อ๋อโอเค
ลองดูก็ได้ครับแล้วก็
อันนี้คือดับแล้ว อ๋อเปิด
ไปลงดูเลย
โอเค
แต่มันลงมันจะได้เข้า
มันสุดแล้ว ฮะ ทำไมไม่ได้หมุนล่ะ
มันหมุนทางไหนครับ ข้างล่างแกนมันไม่หมุน
อ๋อมันสุดแล้ว
ยังไม่สุด
อ๋อหมุนข้างล่าง หมุนข้างล่างใช่ไหม
ใช่มันหมุนอยู่ข้างล่าง
อ๋อ เราไม่ได้ดู
ยังไงนะ ตัวนี้คือแกนมัน
คือแกนมันอ๋อโอเคโอเคโอเค
แกนประคอง พอหมุนอยู่ข้างล่าง
ลืมไป คือมันป้องกันเนี่ยป้องกันมันลงไปข้างล่างเนาะมันก็เลยออโต้
ก็คือเขาตั้งไว้ครับ บางคนบางทำอะไรอย่างใช่
มันก็ไปทำงาน
ตัดไว้เผื่อชนเผื่ออะไรอย่างนี้มันก็ตั้งได้ครับตัวนี้ตั้งขึ้นลงได้
โอเค ตอนนี้มันถึงไหนแล้วเนี่ยสุดแล้วใช่ไหม
มันสุดเสื้อแล้วมันไม่กินแล้วเนี่ยมันเราปิดนะสมมติว่ามันหมดแล้วปุ๊บ
สุดเสื้อแล้ว ปิดเลยใช่
เราก็ปิดเครื่อง
เกียร์แล้วก็หมุนออก
แล้วก็ออโต้
ดึงอันนี้ขึ้น
ใช่ มันขึ้น
หมุนขึ้นนะครับตอนนี้หมุนขึ้นแล้ว
ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆปอกกันบางเราก็ต้องทำ taper ให้เขาด้วย
อืม
เอาตัวนี้ใส่แล้วก็ทำ taper ใช่ไหม
เดี๋ยวใส่อันนี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่งหน่อย
ทำหนังสือ เดี๋ยวให้น้องทำ
โอเค
เดี๋ยวสอนน้ำกันเลยเขาจะได้ทำด้วย
เออ ทำตรงนี้เลย
ถ้าอาจารย์ไม่มาไม่สอนแล้วนี่ไม่เคยสอนใคร
อ๋อถือว่าได้บุญไปสอนครูด้วยครูก็ลืมไปแล้วล่ะ
เห็นไหมพอเราคว้านหมดมันก็จะกินเรียบเหมือนเมื่อกี้มันไม่แหว่งใช่ไหมตอนนี้มันเป็นคราบไปเฉย
เออ เออ
เห็นไหม
เห็นไหมเราตั้งศูนย์ได้มันก็จะ
มันจะกินหมด
กินหมด
ประมาณนี้
อืม
เอา
ครับ
ให้น้องลองคว้าน
โอเคน้องรอ ต่อไป
ลองเลยลองคว้านไปนี้
เป็นหน้าที่ของนักเรียนครับ
ตัว นี้รอลูกมาก่อน
มารอลูก
ใช่
โอเคอันนี้เสร็จสิ้นขั้นตอนแล้วอันนี้คือเสร็จแล้ว
เอามาลองคว้านตัวนี้ ใครจะทำก่อน คว้านไปนี้